สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมเรามาที่อยู่ที่ วัดผีเรือล่มนะครับ เรากำลังเดินทางไปหาปู่ตาจ๊ะเสร๊าะเพื่อไปขอโชคขอลาภกับท่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชม เพราะว่า เวลาทุกคนมีค่านะครับแอดมินอยากให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปของแอดมิน ดูแบบจบรวดเดียวนะท่านผู้ชม เพราะทุกคนก็ต่างทำงานนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เห็นใจสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูอะไรมากมายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับปู่ตาเนาะ ในงวดที่ผ่านมาเสียดายนะท่านผู้ชม ที่ว่าหกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมนะหกกับเก้าตัวเดียวกัน เรามาขอปู่ตาเราเห็นเลขหกห้านะท่านผู้ชม ตอนนั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอพรขอโชคขอลาภกับปู่ตาเช่นเดิมนะท่านผู้ชม แต่แอดมินขอจุดธูปก่อนนะครับ จุดธูปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ธูปแอดมินก็จุดธูปขอแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมารูปตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ถ้าใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม จะเห็นเหมือนกันไหมนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมตัวเลข เป็นเลขเจ็ดกับหัวนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านล่างเป็นเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าเลขนี้จะมาท่านผู้ชม เห็นเป็นเจ็ดห้าสองนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม อันนี้เลขห้านะท่านผู้ชมนี่เลขสองอันนี้เลขเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดตีลังกานะท่านผู้ชม เจ็ดห้าสองนะท่านผู้ชมนะคือจะเป็นห้าเจ็ดสองก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม หรือว่าตัวเลขตัวนี้จะมาท่านผู้ชมทำไมเห็นหลายจุดจังเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็เลขเจ็ดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ เอ๊หรือว่าเลขสองเจ็ดเจ็ดสองจะมาท่านผู้ชมทำไมเห็นหลายที่จังเลยท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเห็นแล้วเราก็คงไม่ไปถ่ายต่อนะท่านผู้ชม เห็นเลขเจ็ดเลขห้าเลขสองนะท่านผู้ชมนะจับตัวเลขซื้อนะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าเจ็ดสอง สองห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสองนะท่านผู้ชมนะจับตัวเลขไขว้กันซื้อนะท่านผู้ชมห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดสองสองเจ็ดสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ